อีก4ท่าสาวเปลี่ยนลักษณะของมือ มันยังเป็นขาชิดขากลางชิดและกลางอยู่เหมือนเดิม สาวเปลี่ยนมือสาวเปลี่ยนมือเพิ่มมือไปอีกนิดนึงจะได้มือเป็น8ขายังเหมือนเดิมคือ ชิดและก็กลางชิดและกลางแค่นั้นเองนะคะท่าที่1ของเซตที่2สาวให้เป็นท่านี้ขาชิด ตั้งมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะตั้งแขนตั้งมือก็ว่าไปนะแล้วบิดซ้าย บิดขวาทุกครั้งที่เราขย่ง อันนี้สิได้เอวค่ะเอวเอ็ดนำต้นแขนเขาตั้งไว้ยังสิกับว่าเป็นอย่างเขาสิได้น้อยได้หลายก็ถือว่าได้เฮ็ดได้ออกกำลังกายร่วมกันถือว่าเป็นองค์รวมแล้วนะคะอันนี้คือท่าที่1ของเซตที่2ท่าที่2ของเซตที่2มันจะเบาลงมาหน่อยนะมันจะไม่หนักเหมือนเซตที่1สาวมีความรู้สึกอย่างนั้นเราจะแค่แกว่งแขนออกไปข้างๆแบบนี้กางแบบสบายๆแล้วก็กางขาใช่ไหม อย่างเงี้ยแต่จังหวะที่เรา เหวี่ยงแขนเนี่ยอย่าชิวจนกันแบบ บริภาฟอนลัมนะคะให้แบบให้มันรู้สึกแบบให้มันขึงขังตึงตังหน่อยประมาณนี้โอเคไหมมันจะได้ต้นแขนและหัวไหล่ด้วยประมาณนี้นะคะนี่คือท่าที่2พอมาถึงท่าที่3เราจะเน้น biceps ด้วยการทำท่า bicep curl บวกกับ front raise จะได้ท้องแขนได้แขนได้หัวไหล่ด้วยก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆนี่นะคะอันนี้คือท่าที่3ง่ายเบากว่ารอบที่1สาวบอกได้เลยว่าเบากว่าเซตที่1แล้วท่าที่4ท่าสุดท้าย shoulder press คือที่เราทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วคือท่านี้นะคะ arm side เลย shoulder press กางขาออกเสมอหัวไหล่แล้วก็ดึงศอกลงมาแค่เสมอหัวไหล่ของเราไม่ต้องเอาลงมาเยอะเอาแค่นี้พอกำลังสวย ขอแค่ท่าละ20ครั้งเหมือนกันเป็นเซตที่2นะคะโอเคไหมพร้อมปะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมน่อง แล้วเราจะมาเริ่มกันที่ท่าที่1ค่ะ ยืนขาชิดไว้ก่อนเกร็งหน้าท้องไว้ให้แน่นๆ เอามือขึ้นมา ประสานกันไว้แบบนี้เสร็จแล้ว ยกขย่งนับ1 2 20ครั้งพอนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20ค่ะพักกันก่อนพักกันก่อน ยังทำตามทันไหม ไปเรื่อยๆนะ ฝึกทำไปก่อนจำท่าไปก่อน ลงจากไลฟ์หรือหลังจากที่ดูสาวไปแล้วหรือไปดูคลิปแล้วไปทำเองตามอัธยาศัยเลยนะคะไปเพิ่มจำนวนครั้งเอาเองไปเพิ่มจำนวนรอบกันเอาเอง นะ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะวันเดียวเพราะพรุ่งนี้คุณอาจจะล้าและเมื่อยจนแทบจะขยับตัวไม่ได้เพราะว่าน่องมันถูกทำงานเยอะเกินไปอย่าฝืนเอาสนุกสนุกไปก่อนนะคะ เริ่มท่าที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ 13 14 15 16 17 18 19และ20ค่ะ เบากว่านะสาวว่ามันเบากว่าเซตที่1เยอะเลย แต่ก็ยังรู้สึกได้ที่น่องเหมือนเดิมค่ะ โอเคท่าที่3นะพร้อมนะคะ1ไปกันต่อเลย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สุดยอด รู้สึกดีมากๆเลย มันจะเหนื่อยอยู่แค่แป๊บเดียวนะคะ ถ้าใครเหนื่อยนานก็พัก <laughs> คุณจะเมื่อยมากถ้าคุณไม่ได้ฝึกมาก่อน จริง ต้องลองถึงจะรู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะอ่ะพร้อมนะคะท่าสุดท้ายแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20ค่ะ